Dek-D Admission Fair Admission ติดชัวร์ ค้นหาปรึกษาช้อปปิ้ง เข้างานฟรีไม่ต้องมีบัตร กับงานรวมพลเด็กแอด 60 และน้องๆม.4 ม.5 ที่กำลังเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย รอบเดือนเมษายนที่ผ่านมามีผู้ร่วมชมงานกว่า 30,000 คน ภายในงานน้องๆ จะได้พบกับบูธบริการฟรีจากเว็บ Dek-D สุดฮอตอย่าง โปรแกรมค้นหาคณะที่เหมาะกับคุณ โปรแกรมทดสอบความถนัดแพทย์ โปรแกรมแจกแผนเตรียมรับตรง 60 คลินิกรับตรง Admission 60 และบูธให้คำปรึกษาโดยรุ่นพี่จาก 20 คณะท็อปฮิตกว่า 100 คน ทั้งจากคณะสายวิทย์และคณะสายศิลป์ ปรึกษาฟรีตลอดวัน เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีบูธจากมหาวิทยาลัยชื่อดัง สถาบันกวดวิชาชั้นนำ และบูธสินค้าบริการเพื่อเด็ก Admission มากกว่า 100 บูธ
รับรองว่าเด็กหลายคนที่ยังไม่รู้เป้าหมายตัวเองเนี่ยเวลาเขาเดินชมบูธต่างๆหลายๆบูธเนี่ยมันจะทำให้เขามีแรงบันดาลใจแล้วก็ แน่ใจได้ว่าเขาอยากจะเรียนอะไรเมื่อเขาจบม.6
จะมีรุ่นพี่จากคณะแต่ละคณะมาเองเลย จะคือสายโดยตรงเลยอย่างเราไปหาข้อมูลในอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจเองไม่ได้ ถ้ามางานเนี้ยเราจะได้ถามโดยตรงได้คุยประสบการณ์จริงๆกับรุ่นพี่เลยค่ะ
ให้เสียเวลาวันหนึ่งฮะมีคุณค่าสำหรับลูกเรานะหาโอกาสยากอ่ะสมัยเราไม่มีโอกาสอย่างนี้พาลูกมาเถอะค่ะ
พบกันให้ได้กับงาน Dek-D Admission Fair Admission ติดชัวร์จัดพร้อมกับงาน Dek-D Admission on Stage ครั้งที่ 6 วันเสาร์ที่ 8 ตุลาคมนี้ที่ฮอลล์ EH 106 ไบเทคบางนา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม วันเดียวเท่านั้นเข้างานฟรีไม่ต้องมีบัตร